การถวาย
โดยอาร์คบิชอปแห่งแคนเทอร์เบอรีจะเป็นผู้วางพระมหามงกุฎลงบนพระเศียรของสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่สามครับ
เป็นการถวายพระราชอำนาจในเชิงสัญลักษณ์ของการประทับพระมงกุฎลงในบนพระบนพระเศียรของพระองค์นะคะ
พระมหามงกุฎมีน้ำหนักกว่า สอง กิโลกรัมครับ
ค่ะ ทุกคนก็เปล่งเสียงนะคะ God Save the King แล้วก็มีการเป่าแตรนะคะสดุดีนะคะ เป็นการประกาศให้ประชาชนทั้งด้านในของมหาวิหารแห่งนี้ ด้านนอกมหาวิหารแห่งนี้ได้รับทราบว่าพระมหากษัตริย์ทรงได้รับการสถาปนาแล้ว ทรงได้รับการถวายพระมงกุฎแล้วนะคะ แล้วก็จะมีเสียงระฆังค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ยินเสียงระฆังนะคะ
ครับ
จากมหาวิหารนะคะ ตีประมาณสองนาที แล้วก็จะมีการยิงสลุดนะคะ จากสถานที่ต่างๆทั่วสหราชอาณาจักร นี้เจ้าชายพระองค์น้อยเจ้าชายจอร์จนะคะ
เจ้าชายจอร์จนะครับ จะมีการยิงสลุด หกสิบสอง นัด จากหอคอยแห่งลอนดอน และอีก หก นัด จากลานสวนสนามของกองทหารม้ารักษาพระองค์ครับ นอกจากนี้ก็จะมีการยิงสลุด ยี่สิบเอ็ด นัด จากสถานที่อีก สิบเอ็ด แห่งทั่วสหราชอาณาจักร รวมถึงที่เอดินบะระ คาร์ดิฟ เบลฟาสต์ และจากเรือหลวงที่ลอยลำอยู่ในมหาสมุทรด้วยครับ
ค่ะ ซึ่งยิงมาจากทั่วทุกแคว้น แต่การยิงสลุดมาจากเรือหลวงนะคะ ที่อยู่ในมหาสมุทรเนี่ยก็เป็นการสะท้อนให้เห็นว่าสหราชอาณาจักรไม่ได้มีเพียงแค่แคว้นแว่นแคว้นต่างๆ แต่ยังมีเกาะเล็กเกาะน้อยนะคะ ในมหาสมุทรอีกด้วยค่ะ
พระคทาสององค์นี้ก็มีความสำคัญนะครับ พระคทาด้านซ้ายมือของคุณผู้ชมคือพระคทากางเขนครับ เป็นสัญลักษณ์ของพระพระคทาก็จะประดับด้วยเพชรคาลินัน เป็นเพชรคาลินันที่หนึ่งที่เจรไนมาจากเพชรดิบคาลินันที่ได้มาจากแอฟริกาใต้ครับ
พระมหามงกุฎที่หนักอึ้งก็เรามาที่นี่ไม่ได้เพื่อต้องการการรับใช้แต่มาเพื่อรับใช้
อย่างเป็นทางการ ก็ปรากฏให้เห็นในภาพนี้ครับ
ค่ะ แล้วก็เราก็เป็นส่วนหนึ่งของสักขีพยานนะคะของประวัติศาสตร์ที่ของราชวงศ์แต่เป็นพระราชบุตรของพระองค์เองนะคะ
ครับ
ถวายความจงรักต่อพระราชบิดาด้วยนะคะ พระองค์ทรงจุมพิษนะคะ พระราชบิดาที่พระพักตร์นะคะ ถ้อยความนะคะที่ถวายความจงรักภักดีอาจจะแปลความได้ว่าข้าพเจ้าขอสาบานว่าจะมีความจงรักภักดีต่อพระองค์ ต่อองค์รัชทายาทและผู้
พระมหามงกุฎควีนแมรี่จัดทำขึ้นเมื่อปี พันเก้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ มีการปรับขนาดและรูปทรงเพื่อสมเด็จพระราชินีแคมิล่าโดยเฉพาะ พระมหามงกุฎมีน้ำหนัก ห้าร้อยเก้าสิบ กรัมครับ
Receive the royal scepter.
ประดับด้วยเพชร สองพันสองร้อย เม็ดนะครับ
Receive the rod of equity and mercy.
ผู้ที่ถวายเครื่องราชกุฏภัณฑ์ให้กับสมเด็จพระ
May the Spirit guide you in wisdom and grace,
ราชินีคามิล่านะ คะเป็นบิชอปที่เป็นสตรีค่ะ
that by your service and wisdom,
เป็น Bishop of Dover นะคะคริสตจักรอังกฤษเนี่ยเพิ่งอนุมัตินะคะ
justice and mercy may
เป็นการกลับมายืนเคียงข้างกันนะคะ และเพลงนี้ก็คือ Make a Joyful Noise ก็คือส่งเสียงแห่งความรื่นเริง ส่งเสียงแห่งความสุขกันเถิด
สิ่งที่น่าสนใจก็คือไม่ให้เกิดความขัดแย้งทางการทูตกับอินเดีย
ค่ะ
หลังจากเมื่อเดือนตุลาคมปีประวัติศาสตร์ในยุคอาณานิคมครับ
ส่วนฉลองพระองค์ที่ทรงเลือกนะคะ ก็เรียบง่ายมากสีขาวนะคะ แล้วก็ออกแบบจัดทำโดยช่างประจำพระราชสำนักนะคะบรูซโอฟิลนะคะ เนื้อเพลงมาจากบทสวดค่ะ แล้วก็ประพันธ์ทำนองนะคะลำดับต่อไปกันเป็นการบรรเลงนะคะ เพลงบทสรรเสริญ